Out here. Hits one!
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ผมได้มานานแล้วแหละ แต่ว่าผมเพิ่งจะมารีวิวก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่าชาเฮ้ยโมฮัมเหม็ดซาร่าร่าง Showtime นะครับ ก็คือแบบโคตรโหดตัวนี้คือผมได้มานะครับ กับ skill ใหม่ก็คือ Blitz Curler นะ ก็คือ skill ปั่นสายฟ้าโค้งอะไรโค้งสายฟ้านี่แหละก็คือแบบผมก็อัพ auto นะนักเตะส่วนใหญ่ผมอัพ auto หมดเลยนะแทบจะไม่ได้แบบปรับแต่งอะไรเลยนะครับผมการครองบอลก็ประมาณนี้เลยนะครับผม แบบประมาณนี้เลยนะปั่น เก้าสิบ จบสกอร์ เก้าสิบสาม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คืออัพ auto ครับ speed เก้าสิบหก อะไรอย่างเงี้ย speed ต้น เก้าสิบหก ก็คือใส่โค้ชเทนฮากนะครับ ไปเล่นประมาณแผนนี้เลยนะครับ เล่นตำแหน่งนี้เลยนะครับ ปีกขวานะ ทุกคนไปจับตาดูครับว่าผมตัดไฮไลท์มาว่าซาร่าจะโชว์ความโหดและความการปั่นของโค้งขนาดไหนไปเลยครับ เริ่มกันเลยครับ ลุยไป
And now the breakaway. Cruyff. Oh, he's got a side of shot at goal! And he's most necessary. And it's Cruyff. Mohamed Salah. Oh, shooting chance! And he hits the without reply.
Well, with this kind of authority, Peter, why not push on and, and totally kill this off?
He's going for goal! Oh, great! He's looking to set free a runner. Looking to break out here. Hits one! Really well taken goal. And the matchday noise at this place is truly special. The pride, the passion. He's tried one! Goal!
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen. They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages. He struck one, and he looks hungry for more. Tried to spark some excitement, but to no avail. This needs something explosive.
Mohamed Salah! And again! And it's a goal! And it's Pirlo. Now it's Mohamed Salah. He's having a go! Oh, that is beyond special! That coming. Salah. He's shifting through the gears here. He's having a go. And a second time. He's scored! Not so much sophistication as exception. Oh, he's going to be disappointed with that. He can run onto that. Oh, it's opened up for him. Gets away from his opponents. It's Salah! It's in!
And they're at
ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับเป็นยังไงครับไฮไลท์ที่ผมตัดมาก็ถือว่าโหดนะแต่ตามจริงก็มีอีกเยอะนะครับแต่เป็นรูปแบบไม่เข้าบ้างเข้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ตัดมาเยอะขนาดนั้นบางทีก็ไม่ได้อัดนะครับแต่ว่าซาร่านี่ก็แบกผมไปเยอะเลยนะครับก็คือลงเล่นไปตั้ง หกสิบสี่ เกม ยิงไป สามสิบเก้า ประตู แล้วก็หกแอสซิสต์นะครับตามจริงคือแบบแทบไม่ได้เล่นกับบอทคือไม่ได้เล่นกับบอทเลยก็ว่าได้เพราะเล่นกับบอทส่วนใหญ่ผมจะเอาตัวที่แบบยังไม่ได้อัพค่าพลังไปเล่นนะครับผมก็คือโหดมากคือแบกผมจนขึ้น rank ตอนนี้ก็คือ ดี สอง อ่ะทุกคนซาร่าตัวนี้คือผมเอาลงตัวจริงตลอดนะถ้าหัวไม่ตกมากๆก็คือเอาผมขึ้น ดี สอง ก็เพื่อนๆคนไหนที่ได้ซาร่ามาก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างเล่นเข้ามือหรือเปล่าหรือยังไงนะครับผมหรือว่าทุกคนเสียดายที่ไม่ได้เปิดแพ็คนี้นะครับก็คอมเมนต์กันมาดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ Kaling ขอจบไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ